ตเมธเทียนกานนท์นะคะ ก็บูมเนี่ยสมัยตอนอยู่มปลายนะคะ ก็เป็นนักเรียนในโครงการความสามารถพิเศษทางคณิตศาสตร์นะคะ หรือว่ากิฟเลขของเตรียมอุดมนะคะรุ่นที่สิบสองเนาะอ่ะแล้วก็บูมเนี่ยก็ยังเป็น เอ่อยังได้รับเหรียญทองจากการแข่งขันฟิสิกส์โอลิมปิกระหว่างประเทศครั้งที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ หรือว่า ไอ พี เอช โอ นั่นเองนะคะ แล้วก็เหรียญทองจากการแข่งขันฟิสิกส์โอลิมปิกระดับทวีปเอเชียครั้งที่ สิบหก นะคะ หรือว่า เอ พี เอช โอ นะคะ นอกจากนี้ยังได้รับเหรียญเงินจากการแข่งขันฟิสิกส์โอลิมปิกระดับชาติครั้งที่ สิบสาม นะคะ หรือว่า ที พี เอช โอ นะคะ แล้วก็เขายังมีความสามารถในทางด้านฟิสิกส์เยอะมากนะคะ ก็คือได้เกรด สี่จุดศูนย์ศูนย์ ตอนอยู่เตรียมอุดมตลอดนะคะ ย้ำนะ สี่จุดศูนย์ศูนย์ ของเตรียมนะคะ แล้วก็ได้ที่หนึ่งนะคะของแพทสาม เป็นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ ได้ที่หนึ่งของประเทศนะคะ ซึ่งน้องๆอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ แพทหนึ่งมัน เอ้ย ไม่ใช่ แพทสามคืออะไรนะคะ แพทสามก็คือ แพทสามคือเหมือนเป็นข้อสอบความวิศวะนะคะ ซึ่งใครที่อยากจะเข้าวิศวะเนี่ย เขาก็ต้องไปสอบนะคะ ก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับทักษะทางฟิสิกส์อะไรต่างๆ มีโจทย์ฟิสิกส์นะ เรื่องต่างๆในมัธยมปลายนะคะ นอกจากนี้เนี่ยบูก็ยังได้รับทุนรัฐบาลญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ชนะเลิศการแข่งขันฟิสิกส์ Battle นะคะ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ด้วยค่ะ รวมถึง บูมเนี่ยจะมาแชร์ประสบการณ์ของเส้นทางสู่สายฟิสิกส์โอลิมปิกค่ะ ซึ่งการที่เราเชิญเขาคนนี้มาเนี่ยถือว่า ถูกคนมากๆนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีประสบการณ์โดยตรงนะคะ งั้นเราไปฟังบทสัมภาษณ์เลยค่ะ
โอเค
อืม
อ่านอ่านเรียบร้อยแล้วก็ตามสบายเลย คือเราที่อยากจะเชิญบูมมาพูดอะคือมีน้องๆหลายคนที่แบบว่าติดตามช่องเราอะคือเขาอยากจะรู้เกี่ยวกับพวกการเตรียมตัวสอบสอวนหรือว่าโอลิมปิกอะไรอย่างนี้ แล้วก็น้องๆหลายคนเขาเหมือนเขาอยากเขาอยากหาแรงบันดาลใจ เออแล้วก็เห็นว่าบูมอะเอ้ยตรงสายสุดแล้วเนาะแบบโอ้โหเคยเป็นผู้แทนประเทศอะไรอย่างนี้เนาะเออยังไงก็แบบฝากแนะนำตัวให้น้องๆฟังนิดนึงเนาะอ่า
อ่าก็ได้ก็ได้อ่าสวัสดีครับทุกคนก็เราชื่อบูมนะก็เป็น เตรียมอุดมปีเจ็ดสิบเจ็ดเนาะ แล้วก็เราเคย
อืม
เราเคยเข้าสอวนฟิสิกส์จนไปถึงประมาณ อ่าเข้าไปแข่ง ไอ พี เอช โอ แล้วก็ได้เหรียญทองนะแต่ว่าก็ตอนนี้เราก็อยู่ปีสามถึงปีสี่ขึ้นอยู่ที่ เอ็ม ไอ ที เรียนวิศวะคอมไม่ได้เรียนฟิสิกส์เลยแต่ว่าก็ใช้ความรู้ฟิสิกส์ไม่มากก็น้อยเวลาเรียนอยู่ที่นู่น
อ่า
นะ
อ่ะคราวนี้เขาเขาเขาเอ่อในในนี้คือมันอาจอาจจะมีน้องๆหลายคนที่ยังไม่เคยเข้าค่ายเนาะน้องอาจจะแบบไม่เข้าใจว่าเอ๊ะ ไอ พี เอช โอ คืออะไรนะ พอ
ก็ ไอ พี เอช โอ เนี่ยมันก็คือแบบ เป็นการแข่งขันฟิสิกส์อ่ะก็คือ ก็คิดสภาพว่าก็คือเขาให้เราไปแข่งฟิสิกส์ก็ให้เราไปทำโจทย์ฟิสิกส์แล้วก็ดูว่าใครได้คะแนนเยอะกว่ากันแล้วก็จะมีแข่งอยู่สองแบบเนาะเอ้ยมันก็จะมีแข่งอยู่สองแบบ สอง section เนาะก็จะมีแบบภาคทฤษฎีก็คือแบบให้ทำโจทย์แบบเขียนลงกระดาษ whatever แล้วก็มีเป็นภาค lab เนาะก็คือแบบให้ทำแบบ ให้เอาแบบเซตอุปกรณ์นู่นนี่นั่นวัดผล วาดกราฟอะไรทำนองเนี้ยแล้วก็เขาก็จะวัดคะแนนกันด้วยเอาคะแนนสอง part นี้บวกกันแล้วก็ใครได้คะแนนดีกว่าแล้วแล้วก็เอาแบบคะแนนไปตัดเหรียญอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ
แล้วก็ประมาณนั้น
อืม
อันนี้เนี่ยเป็นเพื่อนของพี่เองนะคะ ชื่อว่าพี่บูมนะคะคุยปฏิบัติ อะไรต่างๆเนาะเอออันนี้ก็เป็นเป็นภาพตอนแข่งขันนะคะ ก็โอ้ที่นั่งเรียงเรียงกันอยู่เป็นตับๆเนี่ยค่ะก็คือแบบเป็นผู้แทนประเทศของแต่ละประเทศนะคะ ที่แบบว่ามาเข้าร่วมการแข่งขันฟิสิกส์โอลิมปิกนั่นเองค่ะ ส่วนตัวภาพนี้นะคะ คืออันนี้เป็นเหมือนหลังหลังจากแบบแข่งขันเสร็จนะคะ ตอนช่วงวันหลังๆเนี่ยอ่ะจากที่พี่ฟังคำบอกเล่าของเพื่อนมาเนาะอันนี้เขาก็จะพาไปเหมือนเอ่อพาไปทัศนศึกษาที่เซิร์นนะคะ ซึ่งไอ้เซิร์นเนี่ยก็คือ Globe of Science and Innovation นะคะ คือเหมือนแบบพวกนั้นคือถ้าจะไม่ผิดเนี่ยจะเป็นเหมือนกับเป็นศูนย์แสดงทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับเทคโนโลยีต่างๆนะคะ แสงซินโครตรอนแสงแบบแล้วก็นู่นนี่นั่นนะคะ น้องๆที่สนใจก็ไป ดูได้เนาะว่ามันเกี่ยวกับอะไรนะคะเขาก็พาไปทัศนศึกษาแล้วก็แบบไปดูเหมือนแบบไปตัวห้องพวกห้องปฏิบัติการอะไรต่างๆเนาะเอออันนี้พี่ก็ไม่มั่นใจว่าไอ้ข้างหลังเนี่ยมันมันคืออะไรเนาะแต่อันนี้ก็อ่ะเห็นว่าเออเพื่อนก็ไปถ่ายภาพมาเนาะตอนระหว่างช่วงที่เขาได้ไปแข่งขันที่ต่างประเทศนะคะ ค่ะ ส่วนภาพนี้นะคะ ภาพนี้ <laughs> ขอขอให้น้องๆอย่ากลั้นขำกันไว้นะคะ ก็อันนี้คือเป็นน่าจะเป็นถ้าถ้าจำไม่ผิดเนี่ยนะคะ น่าจะเป็นห้อง ห้องสักห้องหนึ่งที่สสวทนะคะ หรือไม่ก็ห้องหมวดที่เตรียมอุดมอะค่ะ ก็คือเขาอาจจะกำลังบูมเนี่ยเขามีความสนใจในการที่จะเอ่อเต่าวงจรหรือว่าแบบทำปฏิบัติการทดลองนะคะอ่ะแล้วเขาก็เอ่อมีการถ่ายถ่ายภาพกับสิ่งที่เขาทดลองเอาไว้นะคะ ก็ตามภาพค่ะค่ะ ส่วนส่วนภาพนี้นะคะ ภาพนี้จะเป็นช่วงที่เขาแบบว่าเออได้ไปแข่งนะคะฟิสิกส์โอลิมปิกเขาก็แบบได้ได้รับเหรียญอะไรมานะคะ ก็แบบเออยิ้ม ยิ้มยิ้มอย่างมีความสุขนะคะค่ะแล้วก็ส่วนเอ่อ ถ้าถ้าภาพบนนะคะ ถ้าเราลองดูจากภาพบนเนี่ย ภาพที่แบบมีเอ่อ คนใส่สูทสีดำนะคะเออคนใส่สูทสีดำเนี่ยก็คืออาจารย์ในค่ายฟิสิกส์โอลิมปิกนั่นเองค่ะ ซึ่งเอ่อพี่ก็รู้จักเป็นบางคนนะคะ บางท่านก็เป็นอาจารย์เอ่อ อาจารย์ทวินันท์นะคะ มีอาจารย์กฤติวิทย์นะคะ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยในยุคที่พี่ๆเข้าค่ายกันนะคะ ก็คือ คือเขาจะให้อาจารย์มหาวิทยาลัยค่ะมาสอนตั้งแต่ค่ายหนึ่งเลยเนาะเอออย่างที่ในสัมภาษณ์บอกเนาะว่าแบบตอนเช้าก็เป็นทฤษฎีตอนบ่ายก็จะเป็นแลบนะคะแต่ว่าสมัยนี้เนี่ยเหมือนเขาแบบมีการปรับเปลี่ยนเนาะอ่ายังไงก็ตามนะคะ ก็คือว่าคือคือคือสำหรับคนที่แบบเป็นผู้แทนประเทศอะไรอย่างงี้เนาะเขาก็จะแบบเอาเอ่อก็คืออาจารย์ท่านเนี่ยก็จะไปแบบไปคุมไปดูแลนะคะ ดูแลพวกเราถึงต่างประเทศเลยนะคะ ค่ะส่วนส่วนภาพนี้นะคะ อันนี้เอ่อภาพภาพล่างซ้ายนะคะ ภาพล่างซ้ายอ่ะก็ทั้ง ทั้งหมดเกือบทุกคนนะคะ ก็คือเป็นคนที่พี่ดรีมรู้จักนะคะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสนะ ถ้ามีโอกาส พี่จะพยายามแบบเชิญเอ่อเพื่อนๆอะไรต่างๆเนี่ยมา มาเล่ามาแชร์ประสบการณ์เนาะว่าเอ๊ะเขามีเส้นทางยังไงหรือว่าเขาเนี่ยทำไมแรงบันดาลใจเขาคืออะไรหรือว่าทำไมเขาถึงเลือกที่จะมาสอบมาเข้าค่ายโอลิมปิกวิชาการเนาะแล้วก็ตอนนี้แต่ละคนเนี่ยแต่ละคนนะคะเขาไปทำอะไรไปประกอบอาชีพอะไรกันแล้วนะคะค่ะก็เอ่ออย่างล่างซ้ายก็คือคนแรกอ่ะถ้ามาถึงภาพล่างซ้ายเนาะคนแรกก็แบบปตินนะคะก็คือได้รับทุนเล่าเรียนหลวงเนาะอ่ะอย่างอย่างบูบูก็ไปเรียนที่ เอ็ม ไอ ที นะคะค่ะแล้วก็ผู้หญิงอยู่ตรงกลางนะคะก็คือเมรินค่ะเมรินจริงๆเขาชื่อยีนเนาะก็เป็นเป็นเพื่อนพี่สมัยเตรียมเหมือนกันเนาะตอนนี้เขาไปเรียนอยู่หมอศิริศิริราชนะคะคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะคะส่วนคนถัดมานะคะคนที่ใส่สูทสีดำคนถัดมาก็คือโอเนาะโอก็เรียน เอ็ม ไอ ที เหมือนกันนะคะส่วนอีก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 ท่านหนึ่งอันนี้พี่ไม่รู้จักเหมือนกันเนาะค่ะก็ก็เราก็จะเห็นว่าเออจริงๆแล้วหลายๆคนเขาก็จะมีเส้นทางในแบบของเขาเนาะอ่ะแต่ยังไงก็ตามถ้าเกิดสมมติว่าอยากจะรู้รายละเอียดเพิ่มนะคะก็เดี๋ยวพี่ก็จะแบบไป ไล่เชิญเพื่อนๆมารายคนเนาะอ่ะแบบเผื่อน้องๆอยากจะรู้จักพวกเขามากยิ่งขึ้นนะคะค่ะ อันนี้ก็ ผ่านไปเนาะ ค่ะแล้วก็สำหรับภาพนี้นะคะภาพนี้อันนี้น่าจะเป็นวันที่เขาเอ่อมีการแข่งขัน เหมือนตัวตัวภาคทฤษฎีอะค่ะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นถ่ายถ่ายสำหรับทีมประเทศไทยนะคะอันนี้ก็แบบมีมีมีภาพมีภาพประกอบนะคะ ค่ะแล้วอันนี้น่าจะเป็นวันท้ายๆแล้วค่ะจากภาพเนาะก็อันนี้ก็คือเป็นทีมของประเทศไทยนะคะที่ไปกันจะเป็นเหมือนกับเป็นเป็นงานเลี้ยงอำลาวันท้ายๆแหละเนาะ อ่าแล้วก็มีการแบบมอบเกียรติบัตรมีการถ่ายรูปอะไรกันนะคะว่าเออเขาเขาได้ได้มาร่วมแข่งขันในงานนี้นะ
พอจะเล่าให้ฟังได้ไหม
ค่ะ
เออพอจะแนะนำต้องให้น้องๆฟังได้ไหมว่าเอ๊ะ เอ็ม ไอ ที นี่คืออะไรนะคือแบบน้องบางคนอาจจะแบบไม่รู้จักเนาะแบบเด็ก
อ๋อไม่ก็ก็คือ เอ็ม ไอ ที มันก็คือเป็นชื่อมหาลัยหนึ่งที่อเมริกาชื่อเต็มมันชื่อ Massachusetts Institute of Technology ก็คือแบบประมาณว่า แปลแปลเป็นไทยก็คือช่างกล Massachusetts นะ
ๆก็แบบอืมอยากรู้ว่าบูมแบบมีวิธีการแบ่งเวลาอ่านหนังสือยังไงเหรอน้องๆหลายคนแบบอยากจะรู้วิธีมากแบบพี่คะหนูอยากติดสอวนหนูอยากแบบติดใครหนึ่งใครสองใครสามอะไรอย่างนี้
คำแนะนำก็คือ คิดคิดว่าคำแนะนำคือสอบเข้าค่ายให้ได้คือคือตอนเตรียมตัวสอบเข้าค่ายอะไปเตรียมยังไงก็ได้จะไปเรียนพิเศษนู่นนี่นั่นอะไร whatever อะไรยังไงก็ได้ ถ้าสอบเข้าไปได้แล้วอ่ะในในค่ายมันก็จะมีครูสอนถูกไหมมันก็จะมีมันก็จะมีครูสอนในค่ายสอนฟิสิกส์แบบ แบบสอนฟิสิกส์มหาลัยหน่อยอะก็ มันก็จะทำให้แบบ ก็พอเข้าค่ายไปแล้วก็คือก็พยายามจะแบบเรียน ฟิสิกส์ในค่ายให้ได้มากที่สุดที่จะเป็นไปได้เพราะว่าวิธีสอนในค่ายกับวิธีสอนใน วิธีวิธีสอนในค่ายกับพวกแบบโรงเรียนกวดวิชาทั่วไปส่วนใหญ่มันจะค่อนข้างจะต่างกันมากๆก็เลยแนะนำว่าให้พอเข้าค่ายไปได้แล้วก็คือเรียนในค่ายให้มันรู้เรื่อง แล้วก็ถ้าเรียนในค่ายรู้เรื่องอ่ะแล้วก็ทำโจทย์ในค่ายได้มันก็มันก็คือผ่านแน่ๆอยู่แล้วอะ
อ๋อ
อืม
โอเคเลย แล้วก็อยากรู้ว่าตอนก่อนบูมคิดยังไงในตอนก่อนสมัยก่อนจะเข้าค่ายบูมแบบเริ่มเข้าวงการเนี้ยเข้าวงการโอลิมปิกอะตั้งแต่ช่วงไหนอายุเท่าไหร่หรอหรือว่าแบบมีการฝึกฝนอ่ะเอาเอาคำถามแรกก่อนแล้วแบบเข้าเริ่มเข้าตั้งแต่เมื่อไหร่
อืม
หรือแล้วเพราะอะไรเออ
อืมวงการโอลิมปิกเนาะ มันก็พูดยากอ่ะไม่คือ คือตอนสมัย ถ้าถ้าถ้านับสอวนจริงๆเลยก็ เราเข้าสอวนคอมตอนมหนึ่งเพราะว่าเรานึกว่ามันจะมี Counter Strike ให้เล่นฟรีในค่าย <laughs> เราก็เลยไปเข้าสอวนเพื่อไปเล่น Counter Strike แล้วก็ไปเล่น
อ๋อ
Trail Runner ในมอธรรมศาสตร์แล้วก็ไม่ได้ติดอะไรไปมากกว่านั้นแล้วก็ ตอนช่วงมสามเราก็ ไม่รู้อยู่ดีๆโดนบันดาลใจก็ แบบ มันมันสอบพาสคอมค่ายหนึ่งได้ไงเพราะว่าเราเราเข้าไปค่ายสองแล้วเขาก็เลยให้พาสค่ายหนึ่งเราก็เลยไม่มีอะไรทำเราก็เลยบอกว่าเอ้ยไปเข้าค่ายสอวนฟิสิกส์เล่นดูดีกว่า เราก็ไปค่ายเข้าสอฟิสิกส์แล้วเราก็ติดเข้าไปเฉยๆแล้วเราก็ผ่าน รอบหนึ่งเข้าไปแล้วเราก็คิดว่าเอ้ย ฟิสิกส์มันมันอาจจะดูดีกว่าคอมก็ได้นะแล้วเราก็ต่อฟิสิกส์ไปเรื่อยๆแล้วเราก็เลยขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆเลย แล้วก็ไปตก เอ พี ปีแรก
อืม
แล้วก็พอแล้วก็พอตกเสร็จปุ๊บเราก็แค้นนิดนึง <laughs> แล้วเราก็เลยตั้งใจเรียนแล้วเราก็ต่อไปเราก็ต่อไปเออ ไม่รู้อ่ะคือ โดยตอนตอนที่เราไปแข่งเราก็ไม่ได้ เราก็แค่แบบอ่านตอนที่เรารู้สึกอยากจะแบบ ก็ก็แบบก่อนจะสอบก็อ่านสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ คือคือ เราไม่ได้ตั้งอยู่บนสมมติคือคือเราไม่ได้ตั้งอยู่บนสมมติฐานที่แบบว่าเราพยายามจะแบบอ่านหนังสือเพื่อเตรียมสอบอะเราแค่เข้าไปตั้งใจเรียนแล้วก็เรียนให้รู้เรื่องก็พอก็เพราะว่าเราเราเราแบบเราเชื่อว่าถ้ามันเรียนรู้เรื่องอะนะ ยังไงมันก็สอบผ่านเพราะว่าเด็กเกินครึ่งมักจะเรียนไม่ค่อยรู้เรื่อง
อ๋อใช่เนาะเออ
เออ แล้วเราเราก็แค่เราก็แค่เข้าไปแล้วก็เรียนให้รู้เรื่องแค่นั้นก็พอแล้วแล้วก็อ่านหนังสือนิดหน่อยเตรียมสอบ แบบ พอจะเดาๆแนวก็สอบไปนิดนึงแล้วก็เข้าไปเข้าไปสอบมันก็ไม่มีอะไรมากขนาดนั้นแหละ
อ๋อ
เอา
โอเค โอเคไม่เป็นไรเนาะมีมีวิธีแนะนำน้องๆไหม
โอเค
เนาะ อย่างนี้นี่เอง บูมีอะไรอยากจะพูดเกี่ยวกับค่ายอีกไหมอย่างเช่นแบบเอ๊ะไปค่ายแล้วแบบจะไปเจออะไรเพื่อนเป็นยังไงหรือแบบเจออาจารย์แนวไหน
อืม ก็ถ้าพูดเรื่องอาจารย์อะนะ ก็เราก็ยังจำอาจารย์ได้หลายๆคนแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คืออาจารย์เขาก็จะเป็นอาจารย์ที่แบบ เป็นอาจารย์มหาลัยอ่ะมาสอนค่ายอ่ะ
อืม
ถ้าถ้าเป็นแบบค่ายสองขึ้นไปนะตอนนี้ค่ายหนึ่งเข้าใจว่าเป็นอาจารย์มัธยมมาสอนแล้วตอนนี้เข้าใจแบบนั้นนะ
อืม
แต่ว่าเขาแต่ว่าเขาก็จะพยายามสอนให้ได้แบบมหาลัยมั้งไม่แน่ใจเราเราเราไม่ได้ไปแตะค่ายสักพักหนึ่งแล้วแต่ว่า เห็นตอนที่เราไปแตะครั้งล่าสุดก็คือเขาพยายามจะแบบเหมือนกับจะกระจายศูนย์อะไรอย่างนี้ถูกไหม
อ๋อ
เออ แล้วก็
จะไม่เหมือนสมัยพวกเราเนาะอืม
ใช่ใช่สมสมสมัยพวกเรามันยังนี่ไงอาจารย์กิตติวิทย์มาสอนค่ายหนึ่งอะไรอย่างนี้ถูกไหม
อ๋อ ใช่ใช่
เออ สมัยนี้เขาเป็นอาจารย์นัทอาจารย์ต้นมาสอนค่ายหนึ่งละ
อ๋อ
คิดว่านะ
อืม เนาะอันนี้อันนี้ขอมาไปก่อนว่าอันนี้คือค่ายฟิสิกส์เนาะแต่ว่าค่ายอื่นๆก็คืออาจจะมีรายละเอียดแตกต่างเข้าไปกันในแต่ละค่ายเนาะอืม
อืม แล้วก็เอ่อ ถ้าพูดเรื่องเด็กในค่ายก็พูดยากอ่ะมันก็ขึ้นกับปีอ่ะแต่ว่าตอนปีเรามันก็ ก็คิดสภาพเด็กที่จะมาเข้าสอวนก็ก็ ก็น่าจะประมาณนั้นแล้วก็จะมีคนเก่งบ้างมีคนห่วยบ้างมีคนที่แบบมาเล่นบ้างอะไรอย่างนี้ก็ก็ก็สนุกดีมีอาหารว่างให้กินฟรี
เออใช่ใช่
ก็ก็ ก็สนุกดีก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรมาก
เออพอจะเล่าเล่าแบบเนื้อหาโดยคร่าวๆในค่ายให้น้องฟังได้ไหมว่าแบบเอ๊ะพอเข้าไปเราจะเจออะไรเนาะ
อ่าฮะก็ พูดคร่าวๆเลยก็คือฟิสิกส์ปีหนึ่ง
หนึ่ง
มันมันมันคือฟิสิกส์ปีหนึ่งเลย ก็มันจะมี มันจะมีอะไรบ้างวะ กลศาสตร์ กลศาสตร์กลศาสตร์กลศาสตร์ไฟฟ้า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  <laughs> นี่ก็ไฟฟ้าสถิตไฟฟ้ากระแส ไฟฟ้ากระแสสลับ whatever ก็คือก็คือแบบแบ่งย่อยเข้าไปในกับไฟฟ้าทั้งหลายอ่ะ แล้วก็กลศาสตร์จนจบมี thermo มาแตะแตะนิดนึง อาจจะขึ้น statistical mechanics เล็กน้อยแต่ว่าไม่คิดไม่คิดว่าจะ ไม่คิดว่าจะเยอะอะไรขนาดนั้น แต่หลักก็มีอยู่ประมาณสามเรื่องใหญ่ๆเนี่ยก็กลศาสตร์ ไฟฟ้าแล้วก็ thermo แล้วก็
อืม
แล้วก็พอเข้าค่ายสสวทก็จะเป็นกึ่งๆเหมือนกับว่าครูสอนตามใจอะไรอย่างนี้มากกว่าแล้ว <laughs> ก็บางปีเขาก็อาจจะแบบอ่ะสอน
อ๋อ
electrodynamic แบบจริงจังไปเลยบางปีบางปีก็อาจจะแบบ เอ้ยอยากสอนควอนตัมอะไรอย่างนี้เขาก็จะสอนควอนตัมมารัวๆอย่างปีตอนเราเข้าครั้งที่สองเนี้ยก็คือทั้งค่ายหนึ่งค่ายสองแม่งก็สอนควอนตัมทั้งคู่เลยแล้วก็ไม่สอนอะไรอย่างอื่นเลย <laughs> แต่ว่าปีเราเข้าปีแรกก็สอน electrodynamic รัวๆ อะไรอย่างนี้ ปีหลังๆอันนี้เราไม่แน่ใจว่าเขาสอนเป็นอีท่าไหนแล้วแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือจะขึ้นกับว่า professor หรือแบบครูที่ครูที่เขามาสอนเขาอยากจะสอนอะไร มากกว่า แล้วก็ แล้วก็เหมือนเดิมก็คือ ไอเดียก็คือว่าถ้าเราเข้าใจถ้าถ้าเราเข้าใจเนื้อหาในค่าย ซะส่วนใหญ่เราก็ผ่านแน่ๆอยู่แล้วมันมัน คือคือปกติแล้วมัน แบบประมาณว่า เวลาเราจะ perform ดีในฟิสิกส์หรือไม่อะแบบเวลา perform ดีในแบบการแข่งไอ้พวกนี้หรือไม่อะส่วนใหญ่มันขึ้นกับว่าเราเข้าใจเนื้อหามากแค่ไหนก็คือ
อืม
ส่วนใหญ่คือแบบถ้าไปถ้าไปดูผลเหรียญอะมันก็มันก็ค่อนข้างจะเห็นได้เลยว่าแบบมันจะมีแบบพวกที่แบบทองไปเลยคือมึงเข้าใจแน่ๆกับพวกที่แบบ แบบ มันก็จะมีแบบทองแดงอะไรเงี้ยหรือแบบลงมาอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือแบบเข้าใจน้อยหน่อยแล้วก็จะมีผู้ที่แบบ
อ่า
อาจจะแบบไม่ได้ไม่ได้ติดค่ายอะไรเงี้ยคือส่วนใหญ่คือถ้าดู distribution ของคะแนนนะมันจะเห็นค่อนข้างจะชัดว่าแบบประมาณว่ามันจะมีเป็นกลุ่มๆเลย
อืม
คือเราเราเราพูดไม่ค่อยได้นะแต่ว่าแต่ว่าเราเคยไปเห็น distribution คะแนนมานิดหน่อย
อ่าเป็นยังไงบ้าง
ก็พอจะเดาเดาได้นิดนึง
อ๋อ
ไม่ก็อย่างที่บอกก็จะเป็นกลุ่มๆแต่ว่า มันก็ไม่ representative กับอะไรที่มันเป็นอยู่ในปัจจุบันก็คือ anyway แต่เท่าที่เราไปเห็นมาคือคะแนนมันจะเป็นกลุ่มๆก็คือถ้าตราบใดก็ตามที่เราเข้าใจค่ายอ่ะ เราถ้าเราเข้าใจเนื้อหาในค่ายมันก็ควรจะแบบ เรา ถ้าเราเข้าใจเนื้อหาในค่ายอ่ะมันก็น่าไม่น่าจะยากขนาดนั้นที่เราจะแบบผ่านไปรอบต่อไปเรื่อยๆแค่นั้นเองเราคิดว่าอย่างนั้นนะ
อืม อย่างนี้นี่เอง แล้วก็เออในค่ายหนึ่งวันอ่ะอ่ะอันนี้เราพูดถึงสมัยอ่ะพูดถึงสมัยที่บูมเข้าเนาะสมัยที่บูมที่เราเข้ากันเนาะ
อือฮึ
เออเขามีเขามีเออเขาเรียกว่าไงมีมีการเรียนการสอนอะไรบ้างเขามีแบ่ง part อะไรยังไงอ่ะแบบพอจะเล่าแบบตั้งแต่ค่ายหนึ่งแบบจากความทรงจำอะไรอย่างนี้ได้ไหม
ในวันวันหนึ่งเหรอ
อืม
ก็ ตอนค่ายหนึ่งก็ตอนเช้าสอนทฤษฎีแล้วก็มีกินแล้วก็มีกินเบรกระหว่างกลางมีกินข้าวเที่ยงตอนสอนตอนเช้าเสร็จแล้วจากนั้นก็ตอนบ่ายก็เป็น
อ่า
part lab แล้วก็ tutorial เนาะ ก็คือแบบ ครึ่งหนึ่งก็จะเอาไปทำโจทย์ แบบฝึกทำโจทย์อะไรเงี้ยแล้วอีกครึ่งหนึ่งก็เอาไปทำแลบ
อ่า
ถ้าจำไม่ผิดนะแล้วก็มีกินของว่าง ซึ่งเป็น part ที่สำคัญที่สุด
อ่าโอเคเนาะกองทัพเดินด้วยท้อง
<laughs> เอาเลยได้เลย
แล้วก็คืออย่างเมื่อกี้ที่เราเอ่อที่เราได้ให้บูมเอ่อเล่าไปเนาะว่าเอ๊ะเขาลงลึกอะไรขนาดไหนอ่ะคือมีน้องๆหลายคนถามว่าเอ๊ะพี่แบบแคลคูลัสเนี่ยมันจะเริ่มใช้จะจะใช้หรือเปล่าเราก่อนเข้าค่ายเราจำเป็นต้องรู้ไหมหรือแล้วความความลึกแคลคูลัสที่เราต้องแบบเอ๊ะแคลหนึ่งแคลสองหรือว่าอะไรหรือเปล่า
อ่ารู้ไว้ก็ดี มันไม่มันไม่ได้เป็น prerequisite ในการเข้าในการสอบเข้าค่าย แต่ว่าถ้ารู้ไว้ก็ทำให้เราเข้าใจอะไรหลายๆอย่างง่ายขึ้นเยอะมากยกตัวอย่างเช่นอ่า อืมนึกนึกก่อนอย่างเช่นแบบสูตรงานพลังงานอะไรเงี้ยหลายๆหลายๆทีมันก็คือ มัน มันก็คือแบบใช้แคลคูลัสในการพิสูจน์อะไรอย่างนี้ได้ส่วนหนึ่งคือคือมันก็ใช้แบบไอไอสี่สูตรการเคลื่อนที่พิสูจน์ได้นั่นแหละแต่ว่า หมายถึงว่า ถ้าจะทำแบบ rigorous อะไรอย่างเงี้ยถ้าจะทำอะไรให้มันแบบ solidify แบบมากๆอะไรอย่างเงี้ย
นี้เองเนาะ เออแล้ว
ใช่ใช่แต่เราแนะนำจริงๆนะเรียนในค่ายให้รู้เรื่องอ่ะถ้าถ้าถ้ารู้เรื่องอ่ะก็คือจบเลย
อ๋อเราเรามีอีกคำถามหนึ่ง <laughs> วันนี้เพิ่งนึกได้เออ
อือหือ
การเข้าค่ายเนี่ยคิดว่าแบบมีประโยชน์กับการนำไปสอบเข้ามหาวิทยาลัยมากน้อยขนาดไหนหรือว่าแบบว่า
เราคิดว่าสำหรับค่ายฟิสิกส์นะเราคิดว่ามาก
อ่ะ
เพราะว่า คือเวลาครูเขาสอนในค่ายเขาจะคือ คือเพราะว่าค่ายมันพยายามจะสอนมันแบบเป็นฟิสิกส์มันแบบสอนสไตล์มหาลัยมันก็ทำให้ เรา relate concept ทางฟิสิกส์ได้แบบ อ่า ได้ดีขึ้นโดยเฉพาะเมื่อเรารู้ว่าเราเมื่อเรามีแคลคูลัสเป็น tool ในการช่วยแบบ relate
อืม
แบบเนื้อหาต่างๆเข้าด้วยกันนะนะ ซึ่งมันก็แตกต่างกับไอ้ฟิสิกส์มปลายที่มันเหมือนกับ มันมันจะรู้สึกเหมือนกับสอนสเปซสปะหน่อยอะแบบอยู่ดีก็โผล่มากลศาสตร์อยู่ดีก็บวกเวกเตอร์อยู่ดีโผล่มากฎไซน์อะไรก็ไม่รู้แล้วก็อยู่ดีก็ขึ้นแรงเสียดทานแล้วก็โผล่มาก็ไปไฟฟ้าเลยแล้วก็แบบเหมือนกับมันมันจะไม่ค่อยไปติดต่อกันอะฟิสิกส์มปลายแต่พอเรา
อืม
เรียน พอเราเรียนฟิสิกส์ในค่ายเนี่ยเราจะรู้สึกว่าของทุกอย่างหลายๆอย่างมันก็แบบประติดประต่อกันด้วยอะไรสักอย่างหนึ่ง มันก็จะ
อืม
แล้วแล้วก็ยิ่งเราเห็นความเชื่อมต่อนี้มากเท่าไหร่ที่มันแบบเกินไปจากมปลายอ่ะมันก็ทำให้เราแบบทำข้อสอบมปลายได้ง่ายขึ้นเท่านั้นแล้วก็มันจะทำให้เรา นอกนอกจากทำข้อสอบมปลายได้ง่ายขึ้นเราก็จะรู้ว่าข้อสอบไหนแม่งเป็นข้อสอบผิดด้วย <laughs> บางทีเราก็จะเห็นว่าแบบข้อสอบนี้แม่งแม่งมึงมั่วชัด <laughs> อะไรเงี้ย
อ๋อ
ซึ่งเราก็รู้สึกว่ามันมีประโยชน์มากแล้วก็
นี้นี่
ก็ encourage ให้ให้เราไปลองเรียนฟิสิกส์ในค่ายถ้าอยากถ้าอยากเรียนนะ อืม
ใช่สนับสนุนเหมือนกันนะรู้สึกว่าเออการเข้าค่ายแบบเปลี่ยนทัศนคติเราเหมือนกันในการที่จะ เออ คือตอนแรกเรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยชอบฟิสิกส์เท่าไหร่แต่ว่าเหมือนอาจารย์เขาอาจจะมีวิธีการสอนหรือแบบการลงรายละเอียดบางอย่างเนาะที่แบบว่าเออทำให้เด็กคนนึงบางคนที่จากเดิมไม่เคยสนใจ วิชาพวกนี้เลยเนาะอาจจะแบบกลับมาชอบมันอีกครั้งเนาะแต่แต่ว่าเราอาจจะแบบไม่ได้ไปค่ายหรืออะไรขนาดบูมเนาะแต่เราก็รู้สึกว่าเออเราก็ค่อนข้างถ้าถ้าเราแนะนำน้องๆได้เราก็คือเราก็อยากจะให้น้องๆมาลองมาเข้ากันเนาะไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไรไงโอ้ยบูมมากๆเลยเนาะว่าอุตส่าห์สละเวลาอันมีค่าเนาะแบบต้องไป
อือฮึ อือฮึ ไม่เป็นไรเราเพิ่งเรา
แบบเวลาการเขียนโปรแกรมอะไรต่างๆมาให้สัมภาษณ์ให้ความรู้น้องๆเนาะก็ขอบคุณมากเลยค่ะ
โอเคครับงั้นก็ งั้นก็
อะไรจะฝากน้องๆก่อน
สู้ๆทุกคน
ก่อนเนาะแล้วอย่าลืมติดตามอ่า
เรา อ่ะอย่าลืมติดตามอะไร ช่องช่องดีมชื่ออะไรนะ <laughs> ลืมไปแล้ว
DreamMeow Ja นะครับ DreamMeow Ja
เออโอเคมาเดี๋ยวเราเราพูดสปอนเซอร์ให้อ่ะอย่าลืมติดตามช่อง
อ่า
DreamMeow Ja ติดตามคอนเทนต์ของพี่ดีมอีกมากมายเกี่ยวกับการสอบเข้าและการเตรียมสอบโอลิมปิกนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ด้วยนะครับโอเคก็นั่นแหละ
พูดพูดให้หมดแล้วขอบคุณมากมากเลยเนาะก็ไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> เป็นไง